สวัสดีครับทุกคน สวัสดีช่วงเย็น สวัสดีช่วง5 โมงเย็น พอดีมาทำธุระครับแถวบิ๊กซี แล้วก็ข้ามสะพานมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ธนาคารกรุงเทพของเราก็จะมี ของขายหลายอย่างกับข้าวดูสิครับทุกคน คนกำลังเลิกงานมากันเยอะครับ ถ้าเลิกงานมาแล้วมาซื้อจะมาเยอะมากเลย ดูสิครับทุกคน อันนี้ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ช่วงเย็นพอดี5 โมงเย็นพอดี คนก็เลิกงานมารอรถเมล์กัน และมาส่งมาซื้อกับข้าวกัน ให้เพื่อนๆได้ชมกับข้าวเขาเห็นครับมีหลายอย่างเลย ครับ น่ากินน่ากินครับผม ช่วงนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ คนเขายังไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ ถ้ามาเยอะเนี่ยโหจะรวมกันเยอะเลยนะครับ น่ากินหลายอย่างเลยดูครับทุกคนฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ผมมีครบเลยยังมีครบเลย ครับ คนเยอะฝั่งนี้คนเยอะครับ คนจะเยอะมาก ครับ โอเคเพื่อนๆได้ชมก็มีร้านน้ำ มีตามทรงตามสั่ง ครับผม มีผัดไทย ครับ เรามาดูขนมหวานเราครับผม มีไส้กรอก ครับ เดี๋ยวมาดูขนมหวานขนมหวานชอบกินชอบกินครับผม
กล้วยมันฟักทองบัวลอย
ครับ เดี๋ยวชมกันนะครับผม เหนียวถั่วดำชุดหนึ่ง ไปซื้อข้าวเหนียวถั่วดำกันนะครับ อันนี้จะเป็นซอย22ไปข้างใน อันนี้ข้าวเหนียวถั่วดำชุดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวพอดกล้องซื้อก่อนนะครับ